ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่กำลังสงสัยนะคะว่าคนของคุณที่มีพฤติกรรมมามาหายหายดูเย็นชาแชทหนักขวานะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่นะคะ เรื่องราวระหว่างคุณและเขาค่ะ Random วันนี้ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนนะคะ เพราะ Queen จะชวนทุกคนมาดูกันนะคะว่าคนของคุณเนี่ย actually แล้วเขาคิดยังไงนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณและเขา the story between you guys นะคะ ห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาดเลยค่ะ ฟังคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive thinking positive way because you are limitless ค่ะ And today นะคะ we are going to talk about random นะคะ tarot card ค่ะ ซึ่งเราก็จะมาดูเรื่องราวระหว่างคุณและเขาแบบจัดเต็มนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ความคิดของเขานะคะ เพราะคนเย็นชาคนที่ชอบแบบมามาหายหายอ่านแชทแล้วไม่ตอบนะคะ วันนี้เนี่ยตอบโจทย์ทุกคนนะคะ ห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาดเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading นะ เพราะฉะนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ การันตีช่วยเหลือมากกว่า 25,000 คนทั่วโลกค่ะ ขอเป็นหนึ่งคนที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ไขข้อข้องใจในสิ่งที่ค้างคาใจพวกคุณค่ะ อย่าลังเลนะคะ มาพูดคุยกันได้ค่ะ so เรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เบื้องต้นนะคะ Queen ได้ทำการ shuffle card ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราจะมาดูใบแรกกันก่อนเลยนะคะ You got this one คือ Eight of Swords นะคะ เบื้องต้นนะคะ Queen ได้ทำการ shuffle card ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีไพ่อะไรบ้างค่ะ แต่ Queen นะคะรู้สึกถึง energy ของชาวต่างชาติคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ ผิวขาวนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับอเมริกายุโรปนะคะสำหรับบางคนค่ะควีนเห็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเกิดขึ้นในนี้ด้วยนะคะ as a steward นักบินนะคะไกด์หรือว่า import export หรือว่าคนที่ต้องไปดูงานที่ต่างประเทศค่อนข้างบ่อยนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นนักเรียนนอกนะคะ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ค่ะ และควีนเห็นแผนการเจอกันนะคะ มีการนัดเจอกันหรือมีความต้องการที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์หรืออยากจะไปเดทกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่โดดเด่นมากๆนะคะเบื้องต้นนะคะ you got the first one นะคะ ก็คือ this one ค่ะ คือ Eight of Swords นะคะ นี่คือพลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ คือคุณรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเหมือนถูกปิดตานะคะ แล้วก็ หาทางออกไม่ได้เลยนะว่าจะไปในทิศทางไหนดีนะคะ ใจหนึ่งก็รู้สึกชอบเขา แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าความไม่ชัดเจนที่มันเกิดขึ้นมันบั่นทอนหัวใจนะคะ และบางคนเนี่ยก็อาจจะแบบมีร้องไห้ด้วยนะ แล้วก็จะรู้สึกแย่กับเรื่องที่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มากๆนะคะ คุณแบกรับภาระมาเยอะมากๆเลยนะคะ ภาระทางกาย ภาระทางใจนะคะ ใจของคุณเหนื่อยล้าค่ะ และคุณต้องการหาทางออกให้เจอนะคะ คุณยังตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ในความสัมพันธ์ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณก็รู้สึกว่าคนนี้มันเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ เพราะทุกครั้งที่คุณพยายามที่จะ move on ไปจากเขานะคะ คุณก็จะถูกดึงกลับมาอยู่ที่เขาโดยตลอดค่ะ คุณก็เลยอาจจะมีความเชื่อว่าบางทีคนคนนี้อาจจะมี soul connection กับคุณค่ะ ซึ่งถ้าถามว่าเขามี soul connection จริงๆไหมในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะ ก็บอกว่ามันมีอยู่จริงๆค่ะ มันมีโอกาสสูงมากๆนะคะ ที่จะเป็น twin flame relationship กันนะคะ You got this one นะคะ ก็คือ The Chariot นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ back and forth ไปไปกลับๆ แล้วบางคนเนี่ยพัวพันอยู่ในระดับแบบ 8 เดือน 8 สัปดาห์อะไรเงี้ยนะคะ แล้วความสัมพันธ์มันก็คือไม่คืบหน้าไปไหนเลยนะคะ คุณก็รู้สึกว่ามันก็ไม่โอเคเนาะ ในขณะที่ตัวของเขาเองนะคะ The Chariot ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ก็คือบ่งบอกว่าตัวเขาที่ผ่านมาก่อนหน้าเนี่ยความสัมพันธ์ที่มันแบบแย่หรือมันยังมามาหายหายมันเป็นเพราะว่าเขาอะยังไม่พร้อมใช่ไหม แล้วเขาก็กลับไปโฟกัสที่ตัวเอง ไปโฟกัสที่การงานนะคะ ไปโฟกัสที่การพัฒนาตัวเอง personal growth สำหรับบางคนอะไรเงี้ยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะเหมือนเขามีความรู้สึกว่าตัวเองพร้อมแล้วที่จะ take this relationship to the next level นะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยไปสู่จุดที่พัฒนามากขึ้นอีกหนึ่งขั้นนะคะ พูดง่ายๆก็คือในขณะที่คุณรู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจกับพฤติกรรมของเขาและความไปไปกลับๆตรงนี้นะคะ ตัวเขาเนี่ยกลับอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์และควีนเชื่อว่า soon enough นะคะ คนคนนี้เขาจะ randomly ส่งข้อความมา อาจจะเป็นการนัดเจอกัน เพราะควีนเห็นการเจอกันที่กำลังจะเกิดขึ้น coming soon นะคะ หรือตัวเขาจะบินมาหาคุณหรือว่าพวกคุณทั้งคู่นะคะ อาจจะมีโอกาสได้เปิดใจคุยกันอีกครั้งหนึ่งควีนเห็นการกลับมา reconnect อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้านะคะ แต่ยังไงก็ตามอยากจะบอกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันยังเป็น Five of Swords อยู่นะ คือเขาก็มีอีโก้คุณก็มีอีโก้คือการมาในครั้งเนี้ยใช้คำว่าเป็นจุดเริ่มต้นในความสัมพันธ์ แต่ว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาหรือไม่พัฒนาเนี่ยขึ้นอยู่กับพวกคุณสองคนแล้วนะคะ เพราะว่าบางทีนะถ้ามันมีอีโก้ถ้ามันมีการแบบเธอต้อง take action ก่อนหรือเล่น mind game กันอะความสัมพันธ์มันก็จะแบบยากมากขึ้น ซึ่งควีนเห็นการเล่น mind game กันที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์พวกคุณมาก่อนหน้านี้แล้ว และถ้าคุณไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันจบลงแบบเดิมนะคะ ไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนแบบเดิม ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องเล่นเกมใหม่นะคะ ที่ยกระดับความสัมพันธ์นี้ไปสู่จุดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยการตัดเรื่องของการเล่น mind game ออกไปนะคะ และอาจจะเป็นการ Explore relationship นี้มากขึ้นหรือการ express your love มากขึ้นกว่านี้นะคะ โดยไม่เป็นการกดดันความสัมพันธ์ค่ะ นี่คือ my advice นะคะ เอาล่ะค่ะทุกคนดูเหมือนกับว่าคนคนนี้ของคุณนะคะ เขาพร้อมแล้วสำหรับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วคุณล่ะพร้อมแล้วหรือยังนะคะควีนอยากรู้มากๆค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราเรื่องราวของคุณให้ควีนอ่านด้วยนะคะ และถ้าใครที่อยากรับพลังงานดีๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่องควีนอย่างต่อเนื่องนะคะ กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยค่ะ ใครกด Super Thanks วันนี้ขอให้สมหวังในความรักนะคะ และจะมีชื่ออยู่ที่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ และสำหรับครั้งหน้านะคะ จะเป็นคลิปหัวข้อไหนนั้นรอติดตามได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะจะ Have a good day, have a great day ค่ะ